Wake up with the sunrise glow. Pack my bags, it's time to go. Hit the road.
ไปกันเถอะ โก้ ไอ้นี่กัน ดูรีมัน
จะถึงโปวะเนี่ย
โอเค ออกเดินทางตอน หกโมงสี่สิบ บ๊ายบาย
Sunset splashing away, water on my face, dancing till the day, lost in this embrace. Dancing in the rain, feel no more the pain. Joy is in my face, let it all remain. City lights around, feet don't touch the ground. Every drop of sound, happiness is found. Dancing in the rain, feel no more the pain. Joy is in my veins, let it all remain. Every splash of beat underneath our feet, losing track of time in this rain sublime. Dancing in the rain, feel no more the pain. Joy is in my veins, let it all remain. Dancing in the rain, feel no more the pain. Joy is in my veins, let it all remain.
จากที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ผมได้เผลอลบวิดีโอไปบางส่วนนะครับ ผมจะใช้การเล่าแทนนะครับในคลิปนี้ในบางช่วงบางตอนครับ จุดเริ่มต้นของคอนเทนต์นี้ก็คือ พวกเราต้องการขับรถจากเชียงใหม่เพื่อไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะครับ ที่อยู่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็เราจะต้องออกเดินทางกันเวลา หกโมงสี่สิบ ส่วนเหตุผลที่เราต้องออกเวลานี้ก็คือ เราต้องขับรถไปหลังเลิกงานครับ แล้วก็ใช้วันหยุดให้น้อยที่สุดครับ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าท้าทายด้วยนะครับในการขับรถในช่วงเวลากลางคืน บวกกับอากาศในตอนกลางคืนค่อนข้างเย็นครับ ไม่ร้อนด้วยครับ ทำให้ขับรถได้สบาย หลังจากที่พวกเราออกเดินทางกันมาได้ไม่นานนะครับ เราก็พบกับวิกฤตแรกนะครับ ก็คือในช่วงนั้นจังหวัดลำพูนจะมีสถานการณ์ฝนตกหนักนะครับ ทำให้พวกเราต้องจอดแวะใส่เสื้อกันฝนกันนะครับ และหลังจากที่พวกเราใส่เสื้อกันฝนกันเสร็จเราก็ต้องขับรถลุยฝนในช่วงเวลากลางคืนกันด้วยนะครับ และสถานการณ์ในตอนนี้ก็ค่อนข้างเลวร้ายพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราขับรถในช่วงเวลากลางคืน บวกกับฝนที่ตกค่อนข้างหนักครับ ทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่หรือว่าการมองเห็นนะครับ ค่อนข้างน้อยพอสมควร บวกกับการทำงานตลอดทั้งวันนะครับ ทำให้เราค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้ากันนะครับ จนเราจะต้องสลับกันขี่รถในบางช่วงเวลาครับ และหลังจากที่เราเดินทางกันมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ฟ้าฝนก็เริ่มเป็นใจครับ ทำให้เราสามารถเพิ่มสปีดและเร่งระยะเวลาในการเดินทางได้ดีขึ้นครับ หลังจากที่ผ่านช่วงจังหวัดนครสวรรค์มานะครับ ผมก็ต้องสลับให้คุณแฟนได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าอาการเหนื่อยล้าทำให้ผมค่อนข้างเหนื่อยเพลีย บวกกับทางที่เหลือจะเป็นทางตรงซะส่วนใหญ่นะครับ ทำให้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับ และในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายในการเดินทางนะครับ เราใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้นประมาณ สิบ ชั่วโมงนิดหน่อยนะครับ เราถึงบ้านพ่อกับแม่ในเวลาประมาณตีสี่ครับ จากนั้นหมาที่บ้านก็ออกมาเห่านะครับในระยะแรก แต่ว่าสักพักหนึ่งก็หยุดเห่า และหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ตื่นมาเปิดประตูให้นะครับ แล้วก็บ่นเราสักระยะหนึ่ง เพราะว่าเราขับรถในช่วงเวลากลางคืนมันค่อนข้างอันตรายครับ และหลังจากที่เราโดนบ่นกันจนเสร็จนะครับ เราก็ เข้าไปนอนพักผ่อนนะครับ และตื่นกันอีกทีตอนเที่ยง แล้วก็จะเป็นเรื่องราวใน คลิปต่อจากนี้เลยครับ
อะไร ทำไมกระจกแตก
เออว่ะ
อุ้ยพุง ดูพุงทุกคน
ก็ดูสิ เราหาของกินกันขนาดนี้ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบกินตั้งแต่มหาลัย แล้วก็เปิดแบบอินดี้
อ้วนหากินอ่ะ
ต้นเมงตาโอเคไป
ไม่สวย
จอดได้ไหมก่อน ได้ใช่ไหม โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งา เอา
โอ้ ยไม่เห็นหน้า
ไม่เจอนานเลย
ไม่เจอนานเลย
หนีไปอยู่เชียงใหม่มา
ไปไหนนะ ไปอยู่เชียงใหม่ หลังจากจบเหรอหรือว่าจบไปอยู่เชียงใหม่เลย
ใช่ ใช่
ยาวๆเลยเหรอ
อากาศเป็นไงล่ะอากาศดีช่วงที่นั่น
ใช่ อากาศดี
อากาศดีนะ
กินอะไรเปล่าอร่อยร้านเนี้ย
เอาอีกแล้วแกล้งชมอีกแล้ว
เอา เอา บะหมี่ไก่พิเศษ
ค่ะ บะหมี่พิเศษจ้ะ
เพิ่มบะหมี่เหมือนเดิม
บะหมี่พิเศษจ้ะ
ตอนนี้ขายกี่บาทแล้ว
พิเศษห้าสิบ
เอาบะหมี่พิเศษต้มยำด้วย
ต้มยำด้วย
เขาไม่กินมะระ
บะหมี่พิเศษยำ
ไม่เอามะระได้ไหม
ฮะ
ไม่เอามะระได้ไหม
ได้
ไม่เอามา
เธอจะกินด้วยป่ะ อร่อยอร่อย
เอา วุ้นเส้นธรรมดา
ฮะ
วุ้นเส้นธรรมดา
เอาต้มยำเหรอ เอาวุ้นเส้นไก่
นะ
เอาไก่ฉีกหรือว่าไก่
เส้นอะไรนะ
ไก่ฉีกก็ได้เอา
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นไก่ฉีกต้มยำธรรมดา
โอเควุ้นเส้นยำธรรมดาไก่ฉีก
มีรวม
บะหมี่รวมได้ อันนี้มามาธุระแถวนี้เหรอคะลงมาจาก
ใช่มาเที่ยว
มาเที่ยว
ก็เลยแวะ
หนีน้ำท่วมมา
น้ำยังไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมใช่ไหมที่นู่น ไม่ท่วมนะที่นู่นเนาะโอ้ท่วมเชียงราย
ไม่ท่วมค่ะ <laughs> เชียงรายหนัก
อ่าหนักเลย
นิดนึง ถ้าเชียงใหม่ท่วมในที่นี่ไม่ต้องอยู่แล้ว
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วใช่ไหม
อ่ะ แล้วพวก ไอ้ครูมันมาบ้างไหมอะ
ไม่เห็นใครมา
พวกไอ้ดำมาไหม
ไม่เห็น
ไม่
ไม่เห็นใครมาเลยเงียบกริบกันหมดเลย
ยังคิดเลย
โอ้
หายแวบเลย
วาย
อันนี้อันนี้กลับไปอยู่บ้านบ้านอยู่ที่นู่นหรือว่าไป
เปล่า
อืมนี่คือสภาพร้านที่เราน่าคิดถึง อืมถ้าตัวเองจำได้อะ เนี่ยแหละร้านที่เขาถ่ายรูป ลงประกวด
หืม
<laughs> ร้านที่เขาถ่ายรูปลงประกวด
ตอนไหน
นี่ทุกคนรสชาติที่เราใฝ่หา ไม่ได้กินตั้งแต่ เรียนจบ เราไปกินกันดีกว่า รสชาติจะเหมือนเดิมไหม แต่เมื่อกี้ชิมแล้วเหมือนเดิม
โอ้
ปึ๊บพับปุ๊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 บนี่เลี้ยวเข้านี่ อย่าง
อะไรนะอีกทีนี้
เลี้ยวขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาขึ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวเข้านี่แล้วก็เลี้ยวเข้านี่ เป็นตัวแซดอะ แซดสองรอบ
อ่าเลี้ยวเข้ามอ
ความโหดของที่นี่ถึงบอกว่าขับขับอยู่มอทรได้อะไปได้ทุกที่
โอ๊ย
นี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อร่อย
มีอะไรที่ไม่อร่อยบ้างฮะ ตั้งแต่โต๊ะพูดมานี่อร่อยหมดเลยอ่ะ
แต่ตัวกินไม่ได้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเลือดเลือดข้นเลย
เขากินได้
มันจะมีตรงไหนวะ เอออย่างเนี้ยแต่ก่อนตรงเนี้ยมันจะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยแต่ว่าปิดแล้ว
อือหือ อือหือ
จริง ของกินเยอะ หมูกระทงหมูกระทะ
ได้มาแล้วหนึ่งร้อยดูว่าเราจะไปทำอะไรกัน
อ๋อ
ตึ้งหนึ่ง
เด็กโง่แต่มันยังดูดีกว่าที่เชียงใหม่นะ
เด็กโง่ ที่อยากได้
อันนั้นมันร้านแบบ <laughs> อันนั้นเท่าไหร่ห้าสิบป่ะ
อ๋อมันไม่ดูดอ่ะ มันไม่ดูดนะ มันให้ใส่ธนบัตรแต่มันไม่ดูด
หมุนหมุนหมุน
กรุณาหมุนปูไข่ ปูไข่ปูไข่หมุนปูไข่หมุนสวัสดีเข้ากรุณาหยอดเหรียญให้ครบตามจำนวน
เกียรติสิริ และตัวไหน
มันไม่น่ารักอ่ะ
ไหนตัวไหน
น่าจะมี
ก็ได้ก็น่ารัก มีไข่อยู่บนหัวด้วย
ไม่ใช่มันใส่อะไรไม่รู้
มันมีไข่อยู่บนหัว
มันแกะยังไงอะ
อืม เนื้อของมันดูสวยมากเลย
สวยกว่าที่เราไปจับแบบ
แกะเป็นมั้ยน่ะ
มันแกะไม่ได้อะ
อ่าถูกต้องไหม
มันแกะไม่ได้
อืม
แต่มันติดตรงเนี้ย
อืม อืม นี่มีไข่ตรงหัวด้วย
อ่า
น่ารักดีออก เออ
ปิดเงี้ย
ตะมุตะมี
ต้องถืออะไรอ่ะ
ถือน้องไก่ด้วย
อุ้ย
น้องไก่
ไม่ใช่น่องไก่มันเป็นผัก
อ๋อต้นหอม ไป ไปกันเถอะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับพ่อกัน บาย คุยกับแม่
อยู่ ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ โอ้นิสัยไม่ดี ทุกคน เราไปได้ลูฟี่มา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ของมันมีพอดี
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เชียงใหม่จะมีไหม ในเมื่อมันมีเราก็ต้องฉวยโอกาสนี้เอาไว้ ห้าร้อย
อืม
สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าว มี
เหมือนเหมือนกันหมดติดต่อยากแต่ละคน
ร้าน ยางนาคาเฟ่คลองฉาง
ยอ
เมนูเยอะเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ไม่
อ่า อืม
มันไม่มีไอออก
อืม อ่า
อืมนึกก่อน กะเพราขุนช้างอร่อยกว่า
ไอ้กินคอนแทคเห็นเปล่ารวยเห็นเปล่า
ไฟมันไม่น่าขายเลย
อืม
ทีนี้มันไปเปิดโกดังอยู่อยู่ศรีสะเกษนู่นนะ
ไม่อร่อยหรือว่าหวานไปติได้นะคะ
อืม
วันก่อนมางานอะไรวันอะไรนะโอ้โหคน
วันแม่หรือเปล่าคะอันนั้นล้นมากจริงๆคือแบบว่าต้องปิดลับเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทอดปลาทิ้งไว้เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะทันมันก็เลยแบบว่าเสียลูกค้าไปหลายท่านมากเลย
เออน่าจะวันแม่โอ้โห เต็มหมดเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าทอดปลาทิ้งไว้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะไม่
เยอะมาก
มันจะไม่กรอบ
กรอบใช่มันจะไม่กรอบ
มันจะไม่ ไม่อร่อย
ทางร้านก็เลยจะทอดตัวต่อตัว
ต้มยำก็ได้
เอาแนวไหนอะ ต้มเนี่ย
ต้มยำก็ได้
เอาต้มจีนแต่เอาต้มปลาดิ เปิดมาอีก
นี่ไง
มีค่ะจะมีเป็นต้มยำปลาคังต้มยำปลาแซลมอนค่ะ
ต้มปลาอะไร หัวปลาแซลมอนหรือจะต้มยำปลาคัง
เนื้อปลาแซลมอนก็มีนะคะลูกค้า
อืม
เอาต้มยำปลาคังก็ได้ครับ
ได้ค่ะน้ำข้นน้ำใสคะ
น้ำใส
ได้ค่ะ รับข้าวเพิ่มไหมคะลูกค้า
เอาอีกไหมข้าง
โอ้
พอไหม
ตัวเองกินป่ะ
ยพอแล้ว อิ่มยัง
ตัวเองกินเยอะเปล่า เอาเป็นจานก็ได้
เอาจานอ่ะเป็นจาน
ได้
พอแล้วเนี่ยพอแล้ว
ได้ค่ะ
นี่ไม่พอเหรอเนี่ย เยอะนะ
พอก็ได้
พอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มก็ได้ค่ะได้ค่ะรอสัก
อ้วนแล้วอย่าให้มันกินแป้งเยอะ ตอนเย็นเขาห้ามกินแป้ง
อ่ามาช้าอดกินว่าพลาด
ถ้าถามว่ามากี่โมงไม่รู้
ก็ยังไม่รู้เลยก็ตอนแรกโทรหาแม่แม่ไม่รับ
เนี่ยแม่ก็เลิกตั้งสองทุ่ม
แม่เลิกสองทุ่มครึ่ง
ถามว่าหยุดวันไหนก็ไม่บอกโอ้ ปวดหัว
โอ้ยาวๆ
งง
Pain. Joy is in my veins. Let it all remain.
สรุปเรื่องราวในวันนี้นะครับก็คือ ตื่นมาเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเฮียนะครับ ที่เราไม่ได้มากินนานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อถังป๊อปคอร์นลูฟี่นะครับ ที่บังเอิญไปเจอนะครับ และได้พาเหม่งไปหมุนตุ๊กตาเล่นนะครับ หลังจากที่เราตีรถกลับนะครับ เราก็ได้แวะเดินเล่นที่ฟิลนะครับ และหลังจากที่เราเดินเล่นกันจนเสร็จนะครับ เราก็กลับมาทานข้าวกับพ่อแล้วก็พี่นะครับ ที่ยางนาคาเฟ่นะครับคลองสาม
Footsteps splash away. Dance until the day. Lost in this embrace. Dancing in the rain. Feel no more the pain. Joy is in my veins. Let it all remain.